อาจารย์เรียนแล้วต้องลองหาโอกาสทดลองใช้
โอ้โหตอนนั้นลองเลย
ค่ะ
ลองกับตัวเอง
ลองยังไงอยากยกตัวอย่างให้ฟังหน่อย
เดี๋ยวเล่าก่อนพอเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็เริ่มคุมรถละเคี้ยวบอระเพ็ดเลย
ครับ
เสกบอระเพ็ดเสกใบไม้กินแต่เราเสกบอระเพ็ดกินเนี่ยพุทธังตีเพชรบันวงธรรมังกีเพชรไล่ไปเรื่อยคาถาแล้วกำขดมันพอง
อ่า ฮะ ฮะ
มันก็อยากจะมีเรื่องตอนนี้ก็ แล้วลูกน้องก็แบบเชื่อไง
อ่าฮะ
ค่ะ
ก็เสร็จเรียบร้อยก็คุมรถ ใครมาว่งมาเบี้ยวรถนี่ไม่ได้เลยก็คือรถแท็กซี่ป้ายดำ
ครับ
คุมรถเมล์127 คุมรถตู้อรุณอมรินทร์สนามหลวง
ครับ ครับ
บางบัวทองโตแล้วเริ่มโตแล้วเริ่มแบบเกเรเลย แล้วเขาเลือกประธานกันเนี่ยก็คือสมมติเรื่องเลือกหัวหน้าคิวเนี่ยอาจารย์โดดไปบนโต๊ะเลย100 กว่าคนเนี่ยเอาเหลาปักกลางโต๊ะถ้าใครไม่เลือกกูนะกูแทงคอทุกคน แล้วดูผลงานกูพูดอย่างนี้เลยอ่ะ
ค่ะ
เขาเลือกเลยพอตอนหลังเริ่มเล่นวิชาปุ๊บเราจะลองวิชาดีไหมท่องคาถาดูเนี่ยมีงานฉลองซุ้มประตูวัดละหารตอนนี้ยังอยู่เลยปศ2519
ฮะ ครับ 2519อ๋อ
ค่ะ
ปี 19อาจารย์จะฉลองซุ้มประตูจะหาเรื่องใครให้มายิงเรา
ครับ 19 อ่าฮะ
ให้ยิงเราเราก็บอกให้เพื่อน
จะเทส
จะเทสเลยแล้วเราเล่นวิชาคงไม่จะมันเราก็หัดมันก็อยู่ดีกว่ามันไม่
ครับ คือแต่ก่อนอะมีดมืดลองหมดแล้ว
ได้ลองหมดแล้วมันเหนียวดีกว่า
มันเหนียวแต่คราวนี้ลองปืนเลย
นั่นก็คือ บ้าแล้วมันไม่ได้บ้าเลยคือ
ครับ
ด้วยความไม่รู้
วิชา
อืมหน้ามืด
ด้วยความ
ด้วยความไม่รู้
หน้ามืด
เพื่อนของเราเนี่ยก็คือหนึ่งชื่อออสอยู่บางกรวย
ครับ
ตีสมชายบางกลางนะ
ครับ
อยู่ทุกจุดของเขตจังหวัดนนท์
ครับ
มาเดินตามหางเราเติมตามตูดเราซึ่งเราเป็นหัวหน้าหนูผีหนูผีเนี่ยคือในที่นี้คือ5
ครับ
นาทีหายตัว
อ
แล้วก็ในมันมีงานฉลองซุ้มประตูวัดละหาร
ืม ครับ
ค่ะ
พอเสร็จสับเรียบร้อยปุ๊บอาจารย์ก็เลยบอกอ้าวใครใจไม่ถึงก็ออกมาเลยนะเหลือกี่คนที่ใจถึง ที่เป็นกระเป๋ารถเมล์และคนขับรถเมล์ด้วยกันเหลือประมาณ6 คน
อ๋อตอนนี้เป็นกระเป๋ารถเมล์อยู่
เป็นกระเป๋าด้วยแล้วเราเป็นนักเลงด้วยคุมด้วยก็คือตอนไม่ได้มีความคิด
ครับ ครับคุมด้วยอ่าฮะ ครับ
ลูกน้องก็ตามเราเลยก็บอกใจถึงทุกคนใจถึงนะโอเค
ฮะ
เสร็จเรียบร้อยปุ๊บ ใครเข้ามาก็ถีบ เห็นผู้ชายมาก็ถีบเอ้ยมายิงให้กูเลยอย่างเงี้ยจูจะสองซุ้มมันเลยยิงไม่เอาเรื่อง
ค่ะ
ไปเจอดีเลยเจอเด็ดเลยเจอคนยวนเขาให้โอ้โหนักเลงด้วยนักเลงอีกฝั่งหนึ่ง
ค่ะ
เขาบอกรอกูแป๊บหนึ่งไอ้หนูผีเล่าอย่างนี้เลยเราเอาแล้วดูโดนแน่งานนี้บอกเฮ้ยตกลงมีใครจะอยู่มั่ง
ครับ ครับ
อยู่
ครับ
เราก็พาไปนั่งโต๊ะเดี๋ยวมันมาแน่แล้ว กลางลานนี้เลยก็หนังกำลังฉายแล้วหลังจากนั้นปุ๊บบอกให้มึงนั่งมองมานี้เดี๋ยวกูนั่งมองไปนู้นแต่จำไว้นะ
ฮะ
ถ้าเกิดด่าเขาให้ขยับที่ใหม่เพราะว่าที่เก่ามันเสียแล้ว
อ่าฮะ
ถ้าด่าเขาเนี่ย
อ๋อ
คืออาจารย์ด่าเขาเหมือนกันมันหันมาบอกเฮ้ยไอ้หนูผีกูจะยิงมึงไอ้
ครับ ฮะ
บอกเฮ้ยเราก็แบบขยับที่ก็เหมือนตำรวจไล่จับโจรผ่านหน้าพระค
อ๋อ คืรับ
อขยับมาแล้ว
ครับ
เหมือนเราด่าเขาเลยขยับที่ใหม่
ครับ
อาจารย์ขยับที่ใหม่เลย
อืม
โอ้โหยิงไฟแลบเลยปั้งโดนหมดเลยข้างเนี้ย
ครับ
กระเด็นเลยอ่ะ
ฮะ
สองทีปั้ง